สวัสดีครับ วันนี้ เราก็ อยู่กันที่ ประเทศ ที่เจริญที่สุดในโลกนะครับ ซึ่ง ขณะนี้ เศรษฐกิจย่ำแย่มาก แล้วก็ ราคา เนื้อสัตว์ราคาหมู ก็แพงขึ้นด้วย แต่ค่าแรงนะ ไม่ ขยับเขยื้อนเลย <coughs> ก็นะครับ วันนี้ก็มาถึงจุดลำบากของผมแล้ว <coughs> นะครับ ลำบากไหมครับคุณว่าช่วงนี้ในประเทศไทยนะ เศรษฐกิจลำบากไหมครับ อาหารแมวคุณก็แพงนะครับแพงกว่าอาหารที่ผมกินอีก คุณคิดว่าไง รู้สึกผิดเลยนะ อาหารแพงกว่าคนนะฮะ <sighs> วันนี้เราต้องทำการ ประหยัด ในการกินข้าวแล้วนะ ร้านข้าวทั่วไปในประเทศไทยก็ ราคาค่อนข้างที่จะ แรงเกินค่าแรงขั้นต่ำนะ ในยุคนี้ บางร้านก็ไม่อิ่มบางร้านก็ไม่อร่อย แต่เรามี ร้านสะดวกซื้อที่เป็น เกือบจะ เป็นตลาดผูกขาด ซึ่งเราจะไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ รู้ๆกันอยู่ก็ ผมก็ต้องจำเป็นที่จะกินที่นั่นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ซื้อข้าวกินกันนะว่าแบบ <sighs> กับเศรษฐกิจแบบนี้ เรา ต้อง ใช้จ่ายอย่างไรนะครับ ไปครับ นะครับตอนนี้เรากำลังจะไป ที่ ร้าน ผูกขาดการตลาดที่หนึ่งนะฮะ ซึ่ง ทำไมเราต้องไปที่นี่ด้วยเพราะว่า มันถูกกว่า ร้านทั่วไปครับ นี่แหละครับคือการตลาดผูกขาด ซึ่งผมก็จะไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้นะครับแต่ รู้เศรษฐกิจแบบนี้แล้ว เงิน ของเราที่ เหลือน้อยนิดนะครับถดถอยไปเรื่อยๆ เราก็ต้องทำใจที่จะ ใช้บริการ ร้านที่ เป็นการตลาดแบบผูกขาดนะครับ อีกไม่นานครับประเทศไทยก็ จะดิ่งลงเหวไปมากกว่านี้นะ ทุกวันนี้ก็ย่ำแย่ ลงเรื่อยๆนะครับ กับเศรษฐกิจ แล้วก็ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะ ก็นะครับ ฝากถึงรัฐบาลนะ ไม่เคยที่จะ หันมาสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับหลายๆคนแต่ก็ เขาแม่งเสือกมองว่าแบบเป็น เรื่องที่ ไม่สำคัญอะไรอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ร้านเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ โอนเงินได้เหมือน ร้านอื่นๆที่สามารถใช้แบบ พร้อมเพย์หรือว่าโอนธนาคารได้นะครับ ที่ร้านนี้มันก็ผูกขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือผูกขาดกับ นี่นะครับ แอปหนึ่งนะ ที่เราต้องเติมตังเข้าไป แต่ต้องเติมขั้นต่ำ100ด้วยนะครับซึ่งเราไม่ได้อยากจะใช้100นะครับแต่ต้อง เติมไป100นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ แย่มากๆผูกขาดอีกแล้วนะครับ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม เราต้องมา โอนใส่แอปนี้ก่อนแล้วเพื่อที่จะใช้จ่ายในร้านนั้นนะ แต่เราก็ ทำอะไรไม่ได้ ถามว่าทำไมไม่ใช้เงินสด เพราะผมไม่ได้พกเงินสด และก็ ยุคนี้แล้วครับ เราก็ ใช้ เงินดิจิตอลตลอดนะครับ นะครับตอนนี้ เราก็ ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมเจอข้อผิดพลาด อย่างหนึ่งครับที่นี่ คือค่อนข้างที่จะเป็น อะไรที่แย่อยู่นะครับ ซึ่ง ที่ผมได้เข้าไปและได้ซื้อมานะครับก็คือ เป็นเมนูข้าว อย่างหนึ่งแล้วก็ เหมือนเขาไม่ได้ติดป้ายราคานะครับคือตั้งของแล้วมีสินค้าแต่ไม่มีราคาบอกตรงนั้นนะครับ ซึ่งทำให้ผมไม่รู้ราคาแล้วก็ คาดเดาราคาเองว่าแบบ มันอาจจะราคาเท่ากับสินค้าที่อยู่ข้างๆหรือเปล่าซึ่งไม่นะครับ ก็เนี่ยแหละเป็นที่ผิดพลาดของที่นี่ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แย่พอสมควร แต่นี่ผมได้มีตัวเลือกที่แบบว่า จะไปกินร้านคนอื่น ผู้ประกอบการ ทั่วไปนะครับ ผู้ประกอบการรายย่อยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่นะเพราะว่า พวกนั้นเขาโดนบีบบังคับแบบว่าต้นทุนเขาสูงอะไรเงี้ยก็เลยไม่สามารถที่จะขายแบบว่า ราคาที่ถูกกว่า ร้านแบบนี้ได้นะ จัดการ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่ เรากินกันเลยดีกว่า นะครับบ๊ายบาย มาครับ แล้วก็ถึงที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามาเข้าสู่ช่วง รีวิวอาหารกันดีกว่านะครับ อาหารจากผู้ประกอบการรายใหญ่ เป็นการตลาดผูกขาดนะครับ มา ซึ่งผมได้ซื้อ เจ้าเมนูนี้มานะครับในราคา39บาทครับ ก็ เขาไม่บอกด้วยว่าราคา39บาท ป้ายคือป้าย ไม่มีบอกว่าเป็น ค่าเมนูนี้39บาทเพราะว่าเหมือนว่า มันปิดเป็นสีขาวนะครับ ทำให้ ผู้บริโภคไม่สามารถรู้ได้ว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ มันจะ ตายไหมครับใส่ราคาอย่างเงี้ยครับ ไม่เข้าใจเลย มา เมนูข้าวนี้คือ ข้าวหน้าสเต็กแฮมเบอร์กหมูผสมไก่ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเถอะ ก็ นะครับไม่เคยกินเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ราคานะ จริงผมกะจะไปกินอีกเมนูหนึ่งที่โปรดปรานนะครับ แต่ก็วันนี้เขาไม่มี เซ็งมากๆให้ดูหน้าตาเจ้า ข้าวสำเร็จรูปอะไรแบบนี้นะ นี่ หน้าตา เป็นไงน่ากินไหม หรือว่ามันง่อยขนาดไหนนะครับ39 บาทนะครับ ถามว่าอิ่มไหม ก็ต้องลองดูเดี๋ยวผมมาไปเอาน้ำก่อน ครับมาแล้วครับน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าก็ต้องกรอกเองนะครับเป็นน้ำกรอกไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ครับ อยู่ประเทศนี้มันต้องประหยัด ไปสักทุกเรื่องนะครับ เคยมีชายคนหนึ่งบอกให้เราพอเพียง ซึ่งชายคนนั้นแม่งมีตังค์เยอะชิบหายเลยนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มาลองกิน ของผู้ประกอบการรายใหญ่ซิเนี่ย มีเป็นครึ่งประเทศแล้ว ดูจากข้าวนะครับ เฮ้ย ข้าวใช้ได้ครับ ข้าวค่อนข้างที่จะนิ่ม คนชอบกินข้าวนิ่มๆนะ ค่อนข้างที่จะนุ่มด้วย แล้วก็อันนี้คือแฮมเบอร์ก เขาบอกว่าเป็นหมูผสมไก่ ช่วงนี้ไก่แพง หมูแพงนะครับ รสชาติ แปลกๆ มีไข่ด้วย อันนี้คือเขาเรียกอะไรถั่วลันเตาวะ แห้งๆนะครับ รสชาติไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ มีแครอทด้วยอันนึงชิ้นหนึ่งติ่งหนึ่ง แครอท เท่าที่กินไปก็ พอกินได้ ถามว่าคุ้มไหมที่ซื้อมา อย่าซื้อ <laughs> ไปกินเมนูอื่นนะครับผม ความมีซอส แต่ซอสก็ ไม่ห่วยให้อร่อยขึ้นเลย แต่ถ้าไม่มีซอสก็ไม่อร่อยกว่านี้ครับ ว้าว ทุเรียน อ่ะนะครับ ถ้าพูดถึงความอร่อยนะครับ ผมให้ 6 เต็ม 10 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไปทาง อร่อยนิดนึง ก็คือพอกินได้ แต่ถือว่าไม่อร่อยมากเท่าไหร่ ด้วยความเป็น เหมือนเป็นหมูผสมไก่นะครับ เห็นเขียนไว้ว่า นั่นแหละเป็นหมูผสมไก่ ก็เลยแยกไม่ออกว่าแบบมันเป็นหมูหรือเป็นไก่วะ <laughs> ก็ผสมกัน ก็พอใช้ครับ อร่อย ความคุ้มค่านะครับ ก็ 39 บาท ตอนแรกผมคิดว่า 35 เพราะมันไม่มีป้ายบอก ก็ผิดหวังตรงที่ว่า ทำไมไม่ติดป้ายบอกว่าแบบ39 บาท ก็ความคุ้มค่าให้ 5 เต็ม 10 คือ ร้านอื่นๆที่ 40 บาทก็ เหมือนจะได้ประมาณเนี้ยก็ได้เท่าๆกัน ร้านหมายถึงร้านแบบว่าผู้ประกอบการทั่วไป นะครับ 40 บาทก็ประมาณนี้แหละ แต่เนี่ยจะได้กินแปลกๆหน่อยก็คือแบบแฮมเบอร์กหรืออะไรเงี้ย แต่ด้วยที่มันเป็นอาหารแบบสำเร็จรูปเป็น เหมือนกึ่งสำเร็จรูปปะไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ ยังไง ก็คือเวฟแล้วก็กิน นะครับ แล้วก็ ความอิ่มก็ ถ้าสำหรับมื้อเช้าคิดว่าอิ่มอยู่ครับ สำหรับผมที่ เป็นคนกินเยอะนะ แต่ก็ มันไม่อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ก็เลยกินน้อยลง แล้วก็ทำให้แบบว่ากินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว ก็อิ่มอยู่ ประมาณหนึ่งให้ 8 เต็ม 10 ก็อิ่ม คือ ประทังชีวิตได้ไปมื้อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ฝากไปถึงผู้ประกอบการ ทุกท่านนะครับ ที่ ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ ซึ่งผมก็ประสบปัญหาเหมือนกัน นะครับ ต่างฝ่ายต่างประสบนะครับผม ก็ ผมไม่รู้ว่าทำไมทางนี้เขา สามารถลดต้นทุนแล้วก็ขายในราคานี้ได้ แต่ผู้ประกอบการรายย่อย ขายแบบราคาที่แพงกว่านี้อะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าปริมาณมันก็พอๆกันเลยนะครับ กับกินร้านทั่วไปกับ ร้านสะดวกซื้อนี่นะครับ ก็อยากให้ ทั้งผู้ประกอบการรายย่อยและรายใหญ่นะครับ ก็พิจารณาดูแล้วกันว่า สถานการณ์แบบนี้เราควร ช่วยกันแบบไหน ช่วยกันได้ไหมอะไรยังไง ก็นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับ มื้อหน้า ไว้เจอกันครับ